ตั๊ก บงกชโชว์หวานฉลองครบรอบแต่งงาน 10 ปีอ้อนสามีแรง ต้องรักเขามากๆเลยนะ เป็นอีกหนึ่งคุณแม่สายสตรองสำหรับตั๊ก บงกชภรรยา เจ้าสัวบุญชัน ถือเป็นอีกหนึ่งคุณแม่ตัวอย่างที่เลี้ยงลูกมาได้ อย่างติดดินและใช้ชีวิตแบบพื้นๆไม่ติดหรูที่แม้จะมีทรัพย์สมบัติมากเพียงใดแต่ก็ไม่เคยปลูกฝังให้น้องข้าวหอม ถือตัวว่ามีมากกว่าผู้อื่นและใช้เงินทุกบาทอย่างมีคุณค่ามากที่สุดล่าสุดสาวตั๊ก บงกชได้โพสต์คลิปโมเมนต์หวานกับสามี เจ้าสัวบุญชัน ที่ได้ครบรอบแต่งงาน 10 ปี ลงบนอินสตาแกรมแอดบางขีดล่างคัดขีดล่างทอดทั้งคู่ฉลองกันอย่างเรียบง่ายด้วยการกินข้าวที่บ้าน พร้อมข้อความระบุว่า สุขสันต์วันครบรอบ แต่งงานนะคะคุณบุญชัย 10 ปีแล้ว ห้ามไปไหนเพราะจะตามไปท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก อาทิหวานทะลุจอ เราเป็นคนไทยต้องพูดภาษาไทยสิน่า รักมากค่ะ รักเขาเปล่าอาคืออเขินเลยโยยน่ารักจบ รักแท้มีอยู่จริง คุณทั้งสองเป็นรักแท้ของกันและกัน เป็นต้น